อ๋อนะป้าเหรอ เดี๋ยวบางทีเรา ไม่เป็นไรนั่งด้วยนะ อ๋ออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
4 ปีกว่าค่ะ
อ๋อแล้วนี่รักษาอยู่ที่ไหน
รักษาอยู่โรงพยาบาลกระบี่
เจาะหัวบ้างเปล่า
เจาะแล้วเนี่ย
เจาะแล้วทำวางท่อแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อแล้วก็กินได้กินอะไรไหม
กินข้าวกินเลยค่ะ
กินได้ไหมลูกมาชาอัลลอฮ์ สวรรค์เนาะเด็กแบบนี้นะ คนเลี้ยงก็อินชาอัลลอฮ์ได้สวรรค์ได้เข้าสวรรค์ เนาะหมอจะมาจากโรงพยาบาลรวมแพทย์พอดีเขาส่งรายชื่อองค์การโรงพยาบาลก็มีถุงทำถุงรอมฎอนให้อาหารเป็นอาหารได้กินในรอมฎอนเป็นซอดาเกาะห์รอมฎอนทีนี้มีเจ้าหน้าที่เราบอกว่ามีเด็กหญิงลลิตาเนี่ยคนหนึ่งนะหมอก็เพิ่งมาเห็นวันนี้แหละมาชาอัลลอฮ์เดี๋ยวจะขออนุญาตนะ
อ่านดูไอ
อินชาอัลลอฮ์ อันนี้แล้วถุงไข่ด้วยเอาอันนี้นะในนี้ก็มีอาหารมีอะไรนี่เขาอยู่กันกี่คนในครอบครัวมีลูกกี่คน
มีลูกสองคนค่ะเนี่ย
อันนี้รับนะ เป็นถุงรอมฎอนแบ่งปันนะอินชาอัลลอฮ์มีไข่ด้วยนะ
ค่ะ
เพราะกลัวไข่แตกได้รับด้วย อยู่กันกี่คนนะในครอบครัวลลิตาของเขา
มี
ฮะ
สามสามสี่ห้าหกบังเคยกับพี่สาว
สามใครอีก โอ้แล้วทำงานอะไรกัน
ออกเรือ
ออกเรือเป็นเรือตัวเองหรือเปล่า
ไม่ค่ะออกเรือเขารับจ้าง
รับจ้างอ๋อทำดุลิลละ
นี่รู้จักไหมนี่คนนี้
อ๋อไม่เคยเห็นเนาะไม่เคยเห็นเอามาให้อีกถุงดีกว่า
รู้จักไหม หมอนี่หมอที่โรงพยาบาลรอมเพชรเลย
เพราะว่า
อ๋อค่ะ
อันนี้จะให้เพิ่มเพราะว่าอยู่หลายคนนะ อยู่หลายคนเลยให้สองถุงเนาะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรให้เพิ่มเอามาเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยไปเอาเพิ่มนะ เพราะว่าหลายคนอ่ะใครกินไข่ดิบมั่ง ถ้าใครกินไข่ดิบเราจะให้เลย โอเคนะ ครับ เดี๋ยวค่อย เซ็นชื่อ นะโอเคนะมีโอกาสมีอะไรก็บอกนะ
ค่ะ
ได้ช่วยเหลือกันมีเจ้าหน้าที่เขาคนละมาแจ้งชื่อ มุสลิมชื่ออะไรอะ
ชื่อ ซากินะ
ซากีนะมาชาอัลลอฮ์
ซากินะ
ลูกกี่คนเนี่ยมะนี่ลูกกี่คน
สองคนเนี่ยคนที่
ไหนคนไหนพี่เขา
คนนี้
โอ้พี่แข็งแรงเลยไม่เห็นอุ้มน้องอุ้มน้องบ้างป่ะ โอเคนะครับนะขอบคุณมากมีอะไรจะบอกหมอไหม นะอินชาอัลลอฮ์นะดูแลลูกดีๆนะอัลลอฮ์ให้สวรรค์เองนะเนาะนะค่อยๆอินชาอัลลอฮ์เด็กนะ กินข้าวหรือยังคะ กินข้าวหรือยัง กินข้าวแล้วฮะอร่อยไหม อร่อยไหมลูกอินชาอัลลอฮ์ เราทดสอบของเราเนาะ นี่เราลูกแข็งแรงให้ลูกป่วยไข้นิดหนึ่งแต่นี่ เขาดูแลกันกี่ปีแล้วนะ
4 ปีกว่า
ความแข็งแกร่งของหัวใจพ่อแม่ไหนคนเป็นพ่อไหน นะชื่นชมนะดูแลลูกดีๆนะอินชาอัลลอฮ์ ไป เดี๋ยวไปเยี่ยมบ้านอีกบ้านหนึ่งเนาะจ้ะทำอะไรก้ม
เจ็บสลาม
จ้ะ